ใช่ครับวันนี้ผมจะมาเปิด เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นแพ็คล่าสุดใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเลยนะครับโดยใช้ หนึ่งพัน เอฟ ซี นะครับผมครับวันนี้ขอสามแสงแพงเสมอกดไปเลยครับผม Let's go ฮะ บราซิลเฮ้ยเนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม สวย เบอร์แคทวันนี้ผมมีเพจเติมเกมราคาถูกมาแนะนำต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจเติมเกม Fc mobile หรือจะเป็นเกมอื่นๆอีกมากมายมีให้บริการสำหรับใครที่ชอบเติมเกมราคาถูกๆแบบนี้นะครับผมเพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า แปดหมื่น คนรับรองได้เลยครับไม่ refund อย่างแน่นอนนะครับรับประกันนะครับทางร้านบริการดีเติมไวนะครับ ต้องรอคิวด้วยนะครับในการเติมนะครับทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมถูกกว่าเติมเอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ข้างบนนะครับแล้วก็การชำระเงินนะครับจะเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นเนี่ย เป็นเพจปลอมหรือบัญชีปลอมนะครับผมมาแล้วครับทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วนะครับใช่ครับวันนี้ผมจะมาเปิด เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นแพ็คล่าสุดใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเลยนะครับโดยใช้ หนึ่งพัน เอฟ ซี นะครับผมเราก็จะมาจัดกันนะครับผมก่อนที่เราไปจัดกันเราก็จะเปิดแพ็คเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ เรามีนะครับเพื่อเป็น ให้ดูว่าสายฟรีเนี่ยสามารถเปิดแพ็คอะไรได้บ้างแล้วก็เราจะจัดวันนี้ครับมันมีให้จำกัดแค่หนึ่งแพ็ค แล้วเราก็จะจัดมาเลยครับหนึ่งแพ็คนะครับผมสำหรับ หนึ่งพัน เอฟ ซี Point นะครับมาเราจะมาเปิด เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง ก่อนในกันนะครับผม ครั้งนี้ผมใช้เพชรนะ เพราะว่าผมมีเพชรนะครับผมไม่อยากจะใช้ตังค์นะฮะ ก็ถ้าใช้ตังตังเนี่ยก็อยู่ประมาณกลางๆคลิปนะอย่าเพิ่งเปิดไปไหนนะครับผม Let's go มาครับเบลเยียมครับ แอล เอ็ม ใครวะ ผู้ใด โอ้โหฮาซาวะ จากเบลเยียมอะ โอเคนะครับเหลือ เก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง จะเป็นแพ็คของแลกเปลี่ยนนะครับผม ก็มีลุ้นได้อ่า อาร์ ไน นะครับ อาร์ ไน ตามล่า อาร์ ไน อี พี สอง ไปครับผม เบลเยียมอีกแล้ว ซี เอฟ กาลาตาสลาย ผู้ใด โอ้โหมือเช่น ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ถ้าทุกคนเห็นเสียงผมเปลี่ยนเนี่ยแสดงว่าผมเป็นไข้นะครับช่วงนี้เป็นไข้นะครับพอไปจริงๆด้วยแล้วก็วันนี้น่าจะลงคลิปเลทๆหน่อยแล้วกันนะครับ และผมจะมาตามล่าโรนัลโด อาร์ ไน โดยใช้สองร้อยโทเค็นนะครับโดยเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ กดรีใหม่แล้วกันนะครับ เพื่อจะ มีลุ้นได้โรนัลโด อาร์ ไน นะไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือเปล่าเพราะว่ามัน ได้ยากอยู่นะครับ มาครับเราเหลือห้าสิบแล้วนะ มีอะไรกัดซัมบอต้าจิโนรานะครับผม มา ห้าสิบสุดท้ายอะ Let's go ปิ้ว ใครวะ โอ้โห มีเอเซียงคานาวาโลเก้าแปดแคมเบลนะครับ เออเราน่าจะเอาคานาวาโลเลยครับผมเพราะว่าแต้มเราหมดแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าหาเพิ่มเนี่ย เราเหนื่อยแล้วเรา จะไม่ฝืนกับเธอ เราขอเอาคานาวาโลเลยละกันเก้าแปดละกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากดูคานาวาโลว่า อยากดูรีวิวคานาวาโลเนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับผม รอสักครู่ เฮ้ยอิตาลีใครนะถุยไอ้เหี้ย ตัวเดิม คานาวาโรตัวนี้น่าจะเป็นร่างมีผมนะครับแล้วก็อีกร่างหนึ่งก็จะเป็นร่างไม่มีผมนะ ตามสเต็ปครับผม โอเคนะฮะรอนไหนเราจะถึงไฮไลท์ของเรานะ อ่าอันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตเอาเข้าทีมก่อนแล้วกันนะครับผมผมก็ว่าจะเอาลงแทนพวก นี้อยู่นะแต่ว่าแบบ คิดก่อนแล้วกัน อ่ะ เรามีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย FC point เราจะเปิด แพ็คเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแพ็ค แล้วก็เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งแพ็คละกันนะครับผมเพื่อเป็น ความ ตีล่อแบบเปิดล่ออย่างเงี้ย เออ ถ้าแพ็คแรกมาสวยนี่ชิบหายแล้วนะเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย มาครับ แพ็คนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมก็เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง มีเปอร์เซ็นต์ออกก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งไปดูกันครับผม เบลเยียม แอล เอ็ม โอ้โหเฮียตัวเดิม ตัวเดิมอีกแล้ว ฮาซา ฉันมาทำอะไรที่นี่ โหหัวจะปวดอะ มึงมาสามสี่รอบแล้วนะฮาซานะ เริ่มจะไม่ชอบนายแล้วนะ ตอนแรกว่าผมว่าจะเหมาแพ็คนี้แต่ว่า ยังก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าแพ็คเนี้ยมันมันขายได้นะครับแต่ว่าแพ็คเนี้ยที่เราจะเปิดล่าสุดเนี่ยก็คือไม่สามารถขายได้นะครับโดยแบบ เอาไว้เล่นโดยเฉพาะเลยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะใส่สุดเหมือนเดิมนะครับผมโดยมันมาใหม่เราก็จะเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับผมชุดรวม Limited Hall ขนาดยักษ์และโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้นะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับวันนี้ขอสามแสงแพงเสมอ สามแสงแพงเสมอนะครับผมเผื่อผมแบบมีสวยๆครับตัดลง TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok ทั้ง YouTube ผมด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมมาครับสามแสงมาแล้วครับกดไปเลยครับผม Let's go ฮะ บราซิลเฮ้ยเนเธอร์แลนด์ ซี เอ็ม สวย เบอร์แคม เฮ้ยเบอร์แคมร้อย สุดยอดเบอร์แคมร้อยครับผมอ่ะได้เบอร์แคมร้อยอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะวันนี้ผมก็จะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเล่นแบบ เล่นเอา ระบบเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบรีวิวเจาะจงทางด้านของเบิร์กแคมป์นะครับผมวันนี้จะเล่นแบบเล่นๆเฉยๆนะกันนะครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมอัพเพิ่ม rank ของ เบิร์กแคมป์ให้ได้เยอะๆแล้วผมจะมารีวิวให้รับชมถ้าใครอยากให้ผมรีวิวนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เอาเป็นที่เลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งไปก่อนนะครับคือเม็ดเขียวนะ แล้วก็จะอัพมาที่เลเวลสิบก็พอแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะเพราะว่ามัชเชเนี่ยหายากมากๆนะครับช่วงนี้มันไม่ได้หายากหรอกแต่ว่าผม มีแค่ตัวเดียวนะครับเดี๋ยว วันหลังถ้าน้องๆอยากดูแคเบิร์กแคมป์รีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมมาจัดให้ดูแน่นอนนะครับผมและแพ็คสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับเก้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งคูณสองนะครับมีโอกาสได้โดอ้วนมีโอกาสได้คานาวาโรมีโอกาสได้เบิร์กแคมป์อีกรอบหนึ่งนะครับผมมาครับนักเตะฮอลคูณสอง let's go ครับผม ขอธงสวยๆมาก่อนนะครับ English ครับผม ซี เอ็ม ยังไงฮะ Forest Nothing โอ้โห หูจะปวดอีเหี้ยเอ้ย โอเค stat ข้างในของเบิร์กแคมป์ในตอนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมอัพมาเลเวลสิบนะครับเม็ดเขียวนะครับผมขวาซ้ายสี่นะครับ stat ข้างในก็ประมาณนี้ครับคุณสมบัติก็มีประมาณนี้นั่นแหละนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเบิร์กแคมป์ในการส่วนตัวเนี่ยสามารถ ไปเปิดกันได้นะครับผมก็ ซื่นใจซื่นใจอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวรอเข้าไปชมรับชมเกมนะครับผมและเกมวันนี้นะครับผม จะเป็นแมนซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะฮะเราจะเล่นแบบ ฮาๆนะไม่เอาแบบรีวิวตัวไหนตัวหนึ่งนะครับผมแต่ก็จะพยายามเล่นเบิร์กแคมป์ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมก็อยาก เล่นเบิร์กแคมป์ลองเล่นเบิร์กแคมป์เพื่อก่อนที่จะไปรีวิวเหมือนกันนะครับผมเอายกมือทำไมมึงออกมึงอะ โอเคไปครับผมลุยต่อไม่รอแล้วนะ ไปครับออกขวามาที่ฟิล์มปงนะ มาดูครับแมนซิตี้วันนี้จะเอาชัยชนะได้หรือเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ เพิ่งปรับเปลี่ยนนักเตะใหม่นะครับเนื่องจากซื้อเบิร์กแคมมาแดนกลางเนี่ยแดนกลางก็จะดูแปลกๆหน่อยแล้วกันนะ เออเพราะว่าเพิ่งซื้อขายนักเตะนักเตะยังไม่รู้มือกันนะ เพิ่งได้มาแมตช์แรกเพิ่งก็ลงสนามเลยมันก็จะแบบแปลกๆหน่อยแล้วกัน โอเคนะครับผมตอนนี้เอ่อทางหน้าของแมนซิตี้นี่คือพับสนามของเรา เขาเรียกว่าบุกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วกันนะฮะ ไปครับผมจะสวนกลับครับเบิร์กแคมป์ครับผม ดูความพลิ้วของเบิร์กแคมป์ สวยครับหลอกมาหนึ่งสอง ไปแล้ว ยังไงโอ้โห ตามพี่ให้ทันดีน้องมาที่ยาเมา ยาเมา ยังไงโอ้ย ซ้ายมึงมีไว้ทำอะไรวะ มาครับเตะแก เปิดลูกหนีโคกโอ้ โขกใส่ ประตูดิมึงโขกใส่หัวกันทำไมวะ เออ ชีวิตนี่เนาะ มาครับผมลุยต่อไม่รอแล้วนะ มาแมนซิตี้ครับยังได้ครองบอลเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ก็พับสนาม เล่นแล้วนะฮะ ไปครับ เดินเกมมามาที่คิวินเดอะบอยต่อมาที่ ไหลต่อมายาวๆโอ้โหต่อบอลกันแบบ ลิเวอร์พูลนี่หัวปักเลยทีเดียวนะครับผม ไปดีมาดีมาดี มาดี ไปครับออกมา ออกมาแล้วยังไงครับตอนนี้ทดแค่หนึ่งนาทีนะครับผม จะหมดเลยหรือไม่เนี้ย ไปแล้วก็หมดเวลา คือหลังต่อยาวๆครับผมลุยนะครับถ้าใครอยากตัดจบตอนนี้ก็ได้เลยนะครับเพราะว่าผมนี้ผมมาเล่นให้ดูแบบขำๆไม่เฉยนะครับผมไม่ได้เล่นแบบรีวิวนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม วันนี้ก็ขอไปนี้ด้วยจริงๆนะครับเนื่องจาก ลงเลทมาหน่อยเยอะเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งว่างนะครับผมแล้วอย่างผมเป็นไข้ด้วยเลยแบบ เหนื่อยนะครับเลยได้เพิ่งมาอัดคลิปแล้วก็เพิ่งได้มาเปิดนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้จริงอ่ะคลิปมันน่าจะจบประมาณหกนาทีแล้วนะนะ ตุ้ยไอ้เหี้ยแม่งลิ้นพัน คลิปคลิปแบบมันน่าจะจบประมาณหกนาทีแล้วนะครับแต่ว่า ผมกลัวคลิปมันสั้นเกินไปไงคลิปมันสั้นแล้วแบบ เออมันก็นั่นแหละนะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะ เออผมเลยมาเล่นให้รับชมกันแบบขำๆสักหน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ ความยาวของคลิปนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดูแนวทางการเล่นหรือใครอยากดูนักเตะตัวไหนก็บอกได้นะครับผมแล้วผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้อีกยาวๆเลยนะครับผมขอบคุณ หกพัน ผู้ติดตามด้วยนะครับที่ กดติดตามนะครับแล้วก็ใครอยากให้ผมจัดแพ็คไหนนะ คอมเมนต์มาด่วนเลยนะครับผมเผื่อพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับผมจะได้จัดตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากดูแพ็คไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับผมผมจะพยายามเปิดให้ได้ดีที่สุดและกันนะครับผมถึงแม้ผมจะดวงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กับการเปิดแพ็คช่วงนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ก็ดีอยู่นะได้ทางด้านของเบิร์กแคมป์ไปนะครับก็ถือว่า พอได้อยู่แล้วกันนะครับผม โอเคไม่พูดว่านำเพลงแล้วเดี๋ยวคนว่าผมพูดมากนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับลงเหมือนเดิมนะครับพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมอย่าลืมครับไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผมผู้ติดตามประมาณ สามสี่ร้อย แล้วนะครับตอนนี้ครับฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน จะได้ stream ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับส่วน YouTube ก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมลงคลิปทุกพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ โอเค เจอกันครับผมขออนุญาตไปนอนแล้วไอ้เหี้ยแม่งปวดหัวจัดๆเลยนะครับ บ๊ายบาย let's go ฮะดูยาวๆไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็น่าจะไม่มีเสียงผมแล้ว บ๊ายบาย